โครงการการพัฒนาให้เกิดธุรกิจใหม่ New Business Creation หรือโครงการ NBC ทางลัดที่นำพาไปสู่ความสามารถในการแข่งขันทางการค้าของผู้ประกอบการ SME ไทย ในยุคที่กำลังจะก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ในปีพุทธศักราช 2558 นั้น การบ่มเพาะความรู้ความเข้าใจและทักษะในการประกอบธุรกิจ จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะช่วยนำพาธุรกิจอันเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไปสู่ความสำเร็จระดับสากล สำนักพัฒนาผู้ประกอบการ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ร่วมกับศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ได้ดำเนินโครงการการพัฒนาให้เกิดธุรกิจใหม่ New Business Creation หรือโครงการ NBC ขึ้นในปี 2556 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ และแนวคิดใหม่ๆ แก่ผู้ประกอบการ ให้สามารถวิเคราะห์และหารูปแบบใหม่ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับตลาดเป้าหมายใหม่ ทั้งในและต่างประเทศได้ และให้ผู้ประกอบการแต่ละรายที่เข้าร่วมโครงการ สามารถวางแผนการพัฒนาผลิตภัณฑ์เข้าสู่ตลาดใหม่ๆ ตลอดจนเป็นโอกาสที่ผู้ประกอบการรายใหม่ สามารถขยายตลาดของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้น ผู้ประกอบการที่ได้ผ่านการคัดกรองทั้ง 21 กิจการ จะต้องมีการผ่านกระบวนการอบรม บ่มเพาะ เสริมสร้างทักษะ และลงมือปฏิบัติจริงตามขั้นตอนดังนี้ 1. กิจกรรมสัมมนา สร้างพื้นฐานความรู้ความเข้าใจในการจัดโครงการ โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ 2. กิจกรรมคัดเลือกผู้ประกอบการ โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 3. กิจกรรมจัดอบรมระยะสั้นพร้อมเวิร์กช็อปแผนพัฒนาธุรกิจของตนเอง โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ 4. กิจกรรมการลงพื้นที่สำรวจกิจการ และวินิจฉัยสถานประกอบการ โดยทีมวินิจฉัยผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาธุรกิจ 5. กิจกรรมการศึกษาดูงาน ณ บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน และบริษัทคาโออินดัสทรีจำกัด นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร 6. กิจกรรมให้คำปรึกษาเชิงลึกในด้านต่างๆ อาทิ ด้านการสร้างแบรนด์ ด้านการพัฒนาบรรจุภัณฑ์และการออกแบบต้นแบบบรรจุภัณฑ์ 7. กิจกรรมจัดฝึกอบรมเตรียมความพร้อมต่อกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเพื่อออกเผยแพร่ 8. กิจกรรมแนะนำผลิตภัณฑ์ณห้างเทสโก้โลตัสจังหวัดภูเก็ต 9. กิจกรรมการเจรจาธุรกิจกับผู้แทนทางการค้าณกรุงย่างกุ้งประเทศพม่า จากการดำเนินการตามกระบวนการพัฒนาผู้ประกอบการที่กล่าวมาข้างต้น จึงตกผลึกเป็นผู้ประกอบการที่มีศักยภาพของโครงการ NBC จำนวน 21 รายกิจการ ดังนี้ 1. บริษัทลูกชุบรัตนาขนมไทยจำกัดจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยทายาทธุรกิจ คุณเกษินีทองใส ผลิตและจำหน่าย ขนมวุ้นเค้ก ขนมลูกชุบ และขนมชั้นดอกกุหลาบ และในปี 2553 ได้จัดส่งขนมทองม้วนเข้ารับการคัดสรร ได้รับรางวัลเป็นสินค้าโอท็อประดับ 4 ดาว ผลิตภัณฑ์ในโครงการ ขนมเปี๊ยะรัตนา 2. ห้างหุ้นส่วนจำกัดจากรีดยางไทย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยคุณสนองธรรมรัตน์ ผลิต ซ่อม และจำหน่ายจากรีดยางแบบกึ่งอัตโนมัติ เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้กับโรงงานอุตสาหกรรมและเกษตรกร ผลิตภัณฑ์ในโครงการจากรีดยางอัตโนมัติ รุ่น JD JT และ JR 3. บริษัท Riverword จำกัดจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยคุณจักรพงษ์ธำรงโชติ เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายหนอนแดงแช่แข็ง เป็นที่รู้จักของตลาดปลาสวยงาม ทั้งภายในและต่างประเทศ ผลิตภัณฑ์ในโครงการ Richie Fish 4. บริษัทบวรเวชสมุนไพรไทยจำกัดจังหวัดพัทลุง โดยคุณบวรจันโภคาไพบูลย์ บวรเวชตั้งใจ ผลิตยาสมุนไพรให้ดีมีคุณภาพ สะอาด สะอาด และสะอาด ผลิตภัณฑ์ ชาขิง รีแลกซ์ 5. บริษัทบ้านไทยเฮิร์บจำกัดจังหวัดพัทลุง โดยคุณพัชรีหนูแดง ผลิตเครื่องดื่มสำเร็จรูปจากข้าวสังหยดผสมกล้วยน้ำว้า รายแรกในประเทศไทย ผลิตภัณฑ์ในโครงการกาบาน่า 6. บริษัทปั้นเงินอินเตอร์ฟู้ดจำกัดจังหวัดพัทลุง โดยคุณกฤติยารัตโน ผลิตขนมปั้นคลิปไส้ปลาแมคเคอเรล ภายใต้ตราสินค้าน้องหนึ่ง 7. บริษัท PP Rubber Products จำกัดจังหวัดพัทลุง โดยคุณพินิจภูนุชอภัย ผลิตชิ้นไม้สับ วูดชิป ผลิตเป็นเชื้อเพลิง ผลิตภัณฑ์ในโครงการถ่านอัดแท่งความร้อนสูง เวิร์ก 8. บริษัทเห็ดทอดนาโนดฟู้ดจำกัดจังหวัดพัทลุง โดยคุณชัยยงคชพันธ์ ภายใต้สโลแกน เราจะมุ่งมั่นผลิตอาหารที่มีคุณภาพเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค ผลิตภัณฑ์ในโครงการ ขนมข้าวกล้องตัดอบกรอบเจ้าสัวนัทพัทลุง 9. ห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยทาเกะจังหวัดพัทลุง โดยคุณวลัยลักษณ์มิตรนรงค์ ผลิตภัณฑ์จากถ่านไม้ไผ่ไทยทาเกะ ผลิตภัณฑ์จากถ่านไม้ไผ่คุณภาพเพื่อสุขภาพที่ดี ผลิตภัณฑ์ในโครงการ สบู่ชาโค ถ่านไม้ไผ่ทาเกะซึมิ 10. บริษัท PSU นวัฒน์วานิชจำกัด จังหวัดสงขลา โดยคุณปุณณพัฒน์เนติโพ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสารสกัดจากยางพารา ภายใต้ตราสินค้าพอส 11. บริษัทดิสโก้โปรดักต์ฟู้ดจำกัด จังหวัดสงขลา โดยคุณพิพัฒน์ซื่อสัตย์สนิท ผู้ผลิตอาหารแปรรูปที่มีคุณภาพมาตรฐานสากลสู่ตลาดโลก ผลิตภัณฑ์ในโครงการ น้ำจิ้มลูกชิ้นดิสโก้ 12. บริษัทพินอินเตอร์ฟู้ดจำกัด จังหวัดสงขลา โดยคุณอมรสินคงเจริญ ผลิตภัณฑ์ปลาแผ่นอบกรอบ ผลิตจากเนื้อปลาสดชั้นดี มาคลุกเคล้าเครื่องปรุงสูตรเฉพาะ แปรรูปเป็นปลาแผ่นอบกรอบ ผลิตภัณฑ์ในโครงการ Wealthy Fish 13. บริษัทอุตสาหกรรมทวีวงศ์หาดใหญ่จำกัด จังหวัดสงขลา โดยคุณสมชายถาวรทวีวงศ์ เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอาหารทะเลแปรรูป ขนมขบเคี้ยวต่างๆ ผลิตภัณฑ์ในโครงการ ขนมอบกรอบโอทาโร่ 14. ห้างหุ้นส่วนจำกัดยูพรินเซส จังหวัดสงขลา โดยคุณปิยวันเม่งห้อง ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามของเส้นผมยูพรินเซส ด้วยคุณภาพที่แตกต่าง ผลิตภัณฑ์ในโครงการ แชมพูสมุนไพรยูพรินเซส 15. ห้างหุ้นส่วนจำกัดหลานยายต่อย จังหวัดสงขลา โดยคุณอรรถพลเทพยา ผลิตภัณฑ์กล้วยอบกรอบเคลือบช็อกโกแลต ภายใต้ตราสินค้า หลานยายต่อย 16. บริษัทอินโนรีทจำกัด จังหวัดสงขลา โดยคุณวรวิทย์เผือกจีน บริการออกแบบและพัฒนางานฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ระบบสมองกลฝังตัว วงจรอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ต้นแบบ เครื่องจักร เว็บไซต์ ผลงาน ชุดควบคุมพลังงานและระบบการจัดการในห้องพัก โรงแรม รีสอร์ท ผลิตภัณฑ์ในโครงการ ชุดควบคุมพลังงาน iSafe 17 ห้างหุ้นส่วนจำกัดสายบุรีอุตสาหกรรม จังหวัดปัตตานี โดยคุณสุไลมานดือราโอ ผลิตภัณฑ์พรมละหมาดยางฟองน้ำ จากน้ำยางธรรมชาติ จากเกษตรกร ผ่านกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพ เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆในมือคุณ ภายใต้ตราสินค้า เฮาโฟม 18 ห้างหุ้นส่วนจำกัดเพลินทะเลโปรดักส์ จังหวัดปัตตานี โดยคุณประทีป ปิวิทะ ผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูป ปลากรอบ ปลาอบซอส ปลาอบสมุนไพร ภายใต้ตราสินค้า เพลินทะเล 19 ห้างหุ้นส่วนจำกัดไอโกะ รังนกปัตตานี จังหวัดปัตตานี โดยคุณเสาวนีจงจิระสิริ ผลิตและจำหน่ายรังนกบ้านธรรมชาติ รังนกกึ่งสำเร็จรูปชนิดแช่แข็งและอบแห้ง ภายใต้ตราสินค้า ไอโกะ 20 ห้างหุ้นส่วนจำกัด JB Go Bakery ประเทศไทยจังหวัดยะลา โดยคุณอับดุลเลาะห์เจอุบง ผลิตภัณฑ์โรตี สูตรต้นตำรับจากเมืองปัตตานี ผสมผสานความเป็นอัตลักษณ์ของเมืองยะลา อันมีรสชาติที่หอมกรุ่นและนุ่ม ถือเป็นอาหารเช้าวันใหม่ของคนใต้โดยแท้ ผลิตภัณฑ์ในโครงการ โรตีกรอบอับดุลเลาะห์ 21 บริษัทเพชรน้ำใสจำกัดจังหวัดยะลา โดยคุณมีนาระเด่นอามัด ผู้ผลิตน้ำแร่ธรรมชาติ 100% ที่ไม่ผ่านการกรองอันอาจจะทำให้แร่ธาตุบางชนิดถูกกรองหายไป แต่ต้องผ่านการฆ่าเชื้อที่แน่นอน 100% เพื่อกำจัดเชื้อแบคทีเรียในธรรมชาติ ที่อาจมีปนเปื้อนมาให้หมดไป ภายใต้ตราสินค้ามีริน หลังจากที่มีการพัฒนาตามกระบวนการของโครงการ การพัฒนาให้เกิดธุรกิจใหม่ New Business Creation หรือ NBC โดยสำนักพัฒนาผู้ประกอบการ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ร่วมกับศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั้น ได้นำผู้ประกอบการทำกิจกรรม Business Matching ณ กรุงย่างกุ้ง ประเทศพม่า เพื่อเป็นการขยายตลาดออกสู่ต่างประเทศ โดยมีการนัดหมายผู้แทนธุรกิจหรือเทรดเดอร์ในการเจรจาการค้า นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสำรวจตลาดตามย่านการค้าและห้างสรรพสินค้า ณ กรุงย่างกุ้ง ประเทศพม่า ซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญของประเทศพม่าและภูมิภาคอาเซียน ทางโครงการมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกกระบวนการการพัฒนาผู้ประกอบการรายใหม่ที่มีประสบการณ์และความตั้งใจในการดำเนินธุรกิจ สามารถนำสินค้าของตนเอง ซึ่งเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและบรรจุภัณฑ์ที่มีความสวยงาม มีมาตรฐาน สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดเป้าหมายใหม่ และมีทักษะในการแข่งขันระหว่างคู่ค้าจากประเทศอื่น ๆ ซึ่งจะช่วยสร้างโอกาสและความเข้มแข็ง ตลอดจนขยายธุรกิจสู่ตลาดใหม่ ๆ ซึ่งจะสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ SME ของไทย ให้พร้อมรับการเจริญเติบโต ก้าวสู่การแข่งขันในตลาด AEC และตลาดสากลได้อย่างมั่นใจและยั่งยืนต่อไป